สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดกาชากันต่อนะครับที่ ไอ ดี เก้า นะครับข้อมูล Ranger มาเรียบร้อยทำไมมาไวเหลือเกินนะครับว่างหรือเปล่า อ่าข้อมูล Ranger ประกอบการตัดสินใจนะครับซึ่งในคลิปเมื่อเช้านะครับเปิดกาชาไปเรียบร้อยนะครับจากคอมเมนต์เนี่ยก็เอาตามชอบแล้วกันนะคือบางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่รู้จะตามล่าอะไรดี Ranger ก็อยากได้ตัวมาแบกทีมหรือว่ามาเสริมทีมครับแต่ว่าเกียร์นะผมว่าโอเคนะหลักๆเนี่ยผมว่าเน้นตามล่าหาแจ็คสำหรับคนที่ขาดตัว damage ไฟนะครับส่วนชากะนะครับก็จะเน้นสะสมสวยงามนะครับส่วนศิวะนี่โอเคนะถือว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับส่วนเฮอร์คิวลิสนี่ก็โอเคพอได้อยู่นะแต่ว่าเกียร์นี่คือดีแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยเปิดกาชาตามชอบเลยนะครับชอบก็จัดประหยัดทำไมครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ข้ามได้เลยนะเพราะว่าตั๋วกาชากับ ruby ยังไงเก็บเอาไว้ก็ได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับอ่าซึ่งถ้าเกิดใครต้องการตามล่านะคือน้องๆบางคนก็ชอบจริงๆอยากจะเอาไว้สะสมหรืออาจจะไว้ใช้งานหรือจะเปิดเกียร์นะครับอ่า ruby หมดแล้วผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์นะอ่าแต่ว่าตอนนี้รับเติมเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนนะร้านค้าจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยอ่าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดติดตามร้านค้าไว้นะครับเดี๋ยวมีโปรโมชั่นมีราคาอัปเดตไว้เนี่ยรีบไปเติมกันได้เลยครับที่ร้าน เอ ซี เค ไปตามลิงก์ได้เลยนะครับ อ่ะข้อมูล Ranger มาเรียบร้อยครับคือดูทรงแล้วเนี่ยผมว่านะอดัมเนี่ยมีเกียร์ดีๆเนี่ยยังใช้ดีกว่าอีกไหมเออไม่รู้เดี๋ยวไว้ค่อยหาเปิดหา Ranger เลยมาทดสอบกับตัวเก่าดูแล้วกันนะอ่ะมาดูข้อมูล Ranger ครับข้อมูล Ranger ประกอบการตัดสินใจมาเรียบร้อยครับอ่ะก็จะเอาแค่ตัวในตู้กาชาก่อนนะ อ่านะครับอ่ะมาดูกันที่ ตัวอ่ะหมุนไปไหนพี่ใจเย็นๆครับอ่ะมาดูกันที่ตัว คู่เทพก่อนนะครับคือไม่อยากจะพูดว่าเป็นคู่เทพเลยนะอ่ะตัวแรกครับ ชากะนะครับชากะเป็นไหวพริบน้ำคือทั้งสายทั้งธาตุเนี่ยไม่ดีตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเพราะว่าไหวพริบก็เปราะบางอยู่แล้วครับน้ำก็เป็นธาตุที่เจอธาตุไม้เยอะๆเนี่ยไม่ไหวอย่างแน่นอนครับแล้วด้วยตำแหน่งยืนของเขาเนี่ยยืนสักใกล้นะอันนี้ถือว่ายืนค่อนข้างใกล้นะครับมีโอกาสโดนเก็บกวาดได้ง่ายนะแถมเคลื่อนที่ก็ไม่ได้ไวอะไรด้วยนะครับตัวนี้ก็เลยกลายเป็นตัวที่อ่ามีคนบอกว่าปั้นไปถึง Hyper Max แล้วนะครับดูการใช้งานไม่ดีเบื้องต้นดูแล้วก็จะเป็นประมาณนั้นแหละเพราะว่าถ้าเกิด Ranger ไม่ได้มีแฝงถึกเนี่ยมันก็ใช้ยากเลยครับทั้งสายทั้งธาตุทั้งตำแหน่งยืนทั้งการเคลื่อนที่เนี่ยดูมีปัญหาหมดเลยนะครับแร่ธาตุก็ใช้เยอะด้วยคือมันควรจะใช้แร่ธาตุเยอะกับตัวที่มันเก่งที่มันถึกนะผมมองว่าค่อนข้างจะแบบ ตรรกะดูผิดเพี้ยนไปหมดแล้วในเรื่องของรอบนี้นะครับที่ที่ผ่านผ่านมาก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะเออแล้วมาตกในรอบที่แบบเป็นแบบนี้ผมเสียใจค่อนข้างมากเพราะว่าเบื้องต้นนะผมบอกก่อนเบื้องต้นเนี่ยเราดูข้อมูลพื้นฐานเราอ่าน skill เนี่ยก็พอจะวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยมันดีหรือไม่ดีที่เหลือค่อยไปทดสอบของจริงว่าดีจริงตามที่เห็นไหมแต่นี่คือเบื้องต้นดูแล้วก็แบบไม่ดีแล้วอะเออนะครับมีดีที่การออกแบบผมว่าการออกแบบค่อนข้างจะโอเคเจ๋งนะอ่ะ skill buff หน้าป้อมนะครับ อ่า อมตะเกาะเลือดนะครับแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของทีมนะครับอ่ะ skill หนึ่งนี้กว้างสามร้อยห้าสิบจุด cooldown skill เจ็ดวิก็มีดีแค่ตรงนี้แหละนะที่ cooldown ค่อนข้างจะต่ำนะครับส่วน damage เนี่ยไม่ทะลุงงมากครับคือ เขาจะขายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทั้งที่เป็นตัวที่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นตัวละครที่คนค่อนข้างจะชอบเยอะอ่าพอมาปุ๊บเนี่ย อ่าไม่แห้งใช่ไหมแต่พอเห็น skill Ranger ปุ๊บแห้งครับกลับมาแห้งอีกครั้งนะครับเพราะว่า damage นะครับไม่ทะลุนะยกเลิกผลลัพธ์ศัตรูครับเปลี่ยนศัตรูธาตุแสงเป็นไร้ธาตุอ่าอย่างนี้บอกในคลิปแรกไปจริงๆพูดไปนานและทดสอบไม่รู้จะทดสอบเท่าไหร่นะครับมันหวังผลไม่ได้นะครับมันเป็นกลุ่ม skill นามธรรมที่ไม่ได้หวังผลหรือคาดผลคาดหวังผลได้จริงจังไม่ได้นะ skill นี้กว้างสามร้อยหกสิบจุดอ่ะเหมือนเขาจะทดสอบกันแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าข้ามไหมเออจะมาทรงเดียวกับโพไซดอนไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นมีคนบอกว่าดูแล้วค่อนข้างน่าผิดหวังอ่ะใครมีก็เดี๋ยวส่งมาทดสอบให้ดูแล้วกันนะ อ่ะส่วนความสามารถครับก็รอบสังหารนะสุ่มติด พี วี พี กับ Guild War สามสิบเปอร์ครับก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีแหละแต่ตัว Ranger มันต้องยืนให้ได้ก่อนแล้วแบบเน้นปล่อยตัวหนึ่งวิมาอย่างเงี้ยหรือแบบปล่อยตัวปล่อยตัว หนึ่งจุดสาม วิแร่ธาตุมันไม่ได้นะครับแร่ธาตุมันค่อนข้างจะใช้เยอะมากเกินไปนะครับอันนี้ส่วนของพลังเวทโจมตีเดิมนะครับ Hyper Max อ่ะผมเทียบที่ Hyper Max นะอยู่ที่ล้านหนึ่ง ก็ไม่ได้หนักมากแต่ว่าเดือนนี้มันมี buff เพิ่มพลังโจมตีไงส่วนพลังชีวิตสี่ล้านสี่กระจอกมาก <laughs> โอ้บุดด้าครับ ผิดหวังครับจริงๆนะ อ่ะตัวคู่เทพตัวต่อมาครับแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับเป็นว่องไวไฟอ่ะใครขาดตัว damage ไฟตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะโอเคแต่ว่าจุดหนึ่งที่เราเห็นตั้งแต่วิดีโอรวมไปถึงของจริงเหมือนกันเลยครับว่ามันมีจุดอ่อนตรง damage นะครับที่ถ้ามันเนี่ยเยอะไปไล่เวทเนี่ยต้องกระโดดไปจนถึงจุดสูงสุดแล้วค่อยจะยิง damage มาถึงจะโดนศัตรูนะครับมีโอกาสโดนสอยร่วงเป็นมะม่วงเน่าได้นะครับตรงนี้เป็นถือว่าเป็นจุดอ่อนถ้าเกิดมันเข้าตำแหน่งแล้วแบบว่าไล่ไล่เวทไวคือมาถึงแล้วยิงไวเนี่ยอันนี้ถึงจะดีอันนี้คือเห็นจุดอ่อนตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ของจริงก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะ อ่าในส่วนของพลังโจมตีไกลเดิมครับ อ่าที่ Hyper Max นะอยู่ที่แปดแสนกว่า เออน้อยนะพลังชีวิตก็สามล้านห้าครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับตำแหน่งยืนก็ไม่ดีคือถ้าเกิดให้ status มาแบบนี้เนี่ยยืนสักสี่ร้อยจุดค่อนข้างโอเคแต่นี้สองร้อยแปดสิบจุดนี่คือโดน damage ตึงๆตันๆนะครับก็ไม่ไหวนะแต่ว่าเคลื่อนที่โอเคครับเคลื่อนที่ใช้ได้ความเร็วในการโจมตีสูงครับแล้วก็แร่ธาตุใช้ไม่เยอะอ่าก็โอเคครับ อ่า damage น่าจะหวังผลได้ตึงๆนะถ้า Ranger ยืนได้อ่าถ้า Ranger ยืนได้นะแบบไปเจอธาตุไม้เยอะๆเนี่ยอันนี้โอเคนะเพราะว่าเขามีทั้ง damage หลักมีทั้ง damage พิษแล้วก็ทะลุนะครับแล้วก็ขัดขวางการ heal เลือดครับ skill กว้างสามร้อยสามสิบจุดเอาเบื้องต้นเห็นว่าไม่ข้ามมาคอมเมนต์บอกนิดนึงนะ cooldown skill เจ็ดวิอ่านะครับ ก็ถ้าไม่โดนสกัดจุดซะก่อนนะกระโดดขึ้นไปยิงเนี่ยก็อาจจะหวังผลได้ในส่วนของ damage นะอ่าซึ่งพอเป็น damage หลักบวก damage พิษเนี่ยเขาเลยให้ค่าพลังโจมตีเดิมมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสามร้อยสามสิบจุด cooldown skill เจ็ดวินะครับส่วนอีก skill หนึ่งก็น่าจะ buff หน้าป้อมแหละกว้างสี่ร้อยจุด cooldown skill แปดวินะครับเป็นรอบสังหารเหมือนกันอันฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น ไอ ดี ที่แบบตัวยังไม่เยอะอาขาด damage ไฟผมว่าตัวนี้ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่ดูดีที่สุดแล้วนะครับ อ่ะต่อมาครับ อ่าศิวะครับตัวรองนะครับเป็นพลังน้ำกลายเป็นว่าเฮ้ยดูน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะพลังโจมตีไกลเดิมครับก็ เก้าแสนแปดหมื่น เฮ้ยถือว่าเยอะใช้ได้นะพลังชีวิตละเออสิบเอ็ดล้านเยอะเลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งยืนเป็นตัวชนใกล้ครับเคลื่อนที่ไวนะความเร็วในการโจมตีใช้ได้ครับและธาตุก็ถือว่าเอ่อเกือบเกือบจะไปทางเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็โอเคอยู่นะแต่ตัวนี้สิเป็น damage ทะลุแล้วก็ stun เอาขึ้นมาเป็นคู่เทพไหม ตอนแรกผมเดาว่าตัวนี้จะขึ้นมาเป็นคู่เทพกับ ชากะนะครับแต่ว่าโดนดันมาเป็นตัวรองนะแต่พอเห็นแบบนี้ก็โอเคชื่นใจหน่อยนะเผื่อบางคนไม่มีตัวตำแหน่งนี้นะครับอ่าก็โอเคครับใช้ได้นะครับเพราะว่า damage ก็ได้ป่วนก็ได้ทะลุก็ทะลุนะความกว้าง skill จะไม่กว้างมากสองร้อยแปดสิบจุด cooldown skill สิบวิถือว่าต่ำนะเพราะว่าปกติสิบสองวินะครับเผื่อบางคนไม่มีตัว reset นะครับส่วน buff อันนี้มาบอกหน่อย buff น้ำป้อมไหมอ่านะครับเพิ่มพลังโจมตีความเร็วในการโจมตีคือเป็นสายพลังไป buff cri เฉย อ๋อเสียงหายเลยครับเออนะครับอ่ะกว้างสามร้อยจุด cooldown skill เก้าวินะครับคือเป็นสายพลังไป buff ทาง cri นะอ่ะแล้วก็ buff น้ำป้อมไหมมาบอกนิดนึงนะครับ อ่าร่างโคลนนะก็ปล่อยมาสองตัวครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ไม่น่าเกลียดเลยเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวต้องทดสอบการใช้งานจริงว่าเป็นยังไงบ้างคือถ้าเกิดเป็นพลังไม้เนี่ย จะแจ่มมากนะครับ อ่ะแต่ว่าพลังไม้ไม่เป็นตัวนี้นะไงเฮอร์คิวลิสนะครับเป็นพลังไม้นะครับ ตำแหน่งยืนเนี่ยเสียดายหน่อยน่าจะเป็นตัวชนใกล้ได้อันนี้คือมันขยับยืนไปไกลนิดนึงนะก็จะไม่ได้ใช่เป็นตัวชนใกล้นะครับเคลื่อนที่ได้เลยนะ อ่าปล่อยอ่าความเร็วในการโจมตีไม่เยอะเลยนะครับและถ้าถือว่าใช้น้อยอันนี้ค่อนข้างไปทางน้อยแล้วนะครับ damage กระเด็นนะครับลดลบถ้าทะลุจะแจ่มมากคือถ้าทะลุปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบใช้งานได้ดีขึ้นมาเลยนะครับ skill กว้างสามร้อยจุด cooldown skill สิบวิอ่ะรอบนี้เหมือนจะโดดเด่นในเรื่องของ cooldown skill ที่ไม่ได้เยอะมากเกินไปนะครับแต่ว่าความกว้าง skill ก็ไม่ได้กว้างมากนักอยู่ที่ประมาณสองร้อย สามร้อยนะครับส่วน buff เกาะเลือดวิ่งไว heal เลือดนะครับ heal เลือดอันนี้ก็อาจจะไม่ดีมากนักเพราะว่ามัน heal ทีเดียวนะครับไม่เหมือน heal ต่อวินาทีนะครับอ่า skill หนึ่งเนี่ยสามร้อยจุด cooldown skill สิบวิใช่ไหม skill สองนี่ กว้างสามร้อยยี่สิบจุด cooldown skill เก้าวิไม่รู้ว่า buff หน้าป้อมไหมแต่ว่าเดือนนี้สายวิ่งนะครับก็คงจะทำกันแหละนะทำเพื่อไป buff คะแนนวิ่งนะครับแล้วก็เป็นร่างโคลนเหมือนกันนะ อ่านะครับอาฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น ไอ ดี ที่แบบ เล่นกันใหม่ๆเลยในเดือนนี้ เอาตรงๆนะอาจจะไม่ได้มีตัวแบกมากขนาดนั้นเพราะว่าตัว damage ไม้ผมจะเน้นเลยว่าถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ๆนะ damage ไม้จะใช้งานได้ง่ายมากนะครับคือ damage ไฟเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีก็ต่อเมื่อขึ้นในลีกสูงและเจอไม้ตึงๆเยอะเพราะว่าไม้ตึงๆในเกมมีเยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวแจ็คก็จะใช้ประโยชน์ได้ใน ไอ ดี ที่ระดับสูงขึ้นมานิดนึงแจ็คอาจจะเห็นนะครับอาจจะเห็นในทีม top ตำนานแค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะแทรกได้ไหมดูทรงแล้วแทรกค่อนข้างจะยากนะเพราะว่าพื้นฐานเนี่ยอย่างม็อบเนี่ยมีรอบสังหารเหมือนกันแต่ม็อบทาง skill มันใช้ดีนะแต่ก็ไม่แน่นะต้องรอดูนะครับเพราะว่าไม้ข้างบนเยอะอาจจะเห็นแจ็คมาก็ได้นะต้องรอดูกันนะครับว่าสุดท้ายการใช้งานจะเป็นยังไงครับแต่รอบนี้ Ranger ไม่ค่อยไหวนะครับจุดเด่นก็จะเป็นเรื่องของ เกียร์ซะมากกว่านะครับอ่าเกียร์คือ ป้องกันแปดดาวเนี่ยโอเคทุกชิ้นเลยนะครับก็เน้นทำให้ Ranger ถึกมากขึ้นนะครับก็จะมีแค่ skill บวกแหละที่อย่างที่บอกว่าก็อาจจะดูกลางๆครับถ้าเป็นอมตะเนี่ยอมตะนะครับก็จะเป็น อ่าอันนี้ครับสว่างของศิวะอันนี้โอเคนะครับส่วนโล่อหิงสานะครับของบุดด้านะครับแล้วก็สนับไหล่ของเฮราเคสเนี่ยมันเป็นเกาะเลือดกับเพิ่มใช้ skill เกาะเลือดนี่โอเคนะเพิ่มใช้ skill นะครับโล่อหิงสาคือ กากยันเกียร์เลยนะบูดด้ารอบนี้เสียดายนะครับอ่ะส่วนเกียร์เจ็ดดาวนี่โดนแน่นอนสองชิ้นครับถือว่าดีเลยแจ่มเลยนะ อ่าส่วนเกียร์ตกแต่งหกดาวก็ถือว่า ได้อยู่นะไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะครับอ่ะฉะนั้นก็จัดตามความชอบแล้วกันนะครับอ่ะ ไอ ดี นี้ อ่าเพิ่ม rate นิดนึงนะด้วยความที่ว่ามันไม่ได้มาปลายเดือนอันนี้เหมือนคนที่ถามมันจะไม่ได้ดูคลิปนะครับเพิ่ม rate เนี่ยมันจะมาปลายเดือนนะครับซึ่งพอมาแบบนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าเกมจะใจดีเพิ่ม rate ให้ก่อนไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเคยมีแบบเพิ่ม rate ไวเคยมาอยู่เหมือนกันนะอันนี้ต้องรอดูนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะมาตามปกติ ก็คือเป็นสี่ทุ่มนะครับวันที่สามสิบนะ อ่ะฉะนั้นก็ รอดูแล้วกันครับคือผมก็จะเปิดไปทีละนิดก่อนอ่าถามว่าต้องการเปิดมารีวิวมาใช้งานไหมถ้าเป็น ไอ ดี ลองๆผมเนี่ยโอเคนะ แจ็คมาสีว้ามาโอเคครับใช้งานครับอ่าหลักๆผมจะเน้นเป็นแจ็คเพราะว่ารอบสังหารเนี่ยมันก็จะเน้นครับเอาไว้รอบสังหารภาคพื้นแล้วก็ตัวบินได้ด้วย อ่าเพราะว่าผมจะเริ่มแบบไม่ค่อยได้ใช้ตัวกันบินสักเท่าไหร่แล้ว อ่ะมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวเปิด Ranger ครับกันสักนิดนึงแล้วก็เปิดเกียร์กันสักรอบนึงแล้วเดี๋ยวรอรอดูเพิ่ม rate นะครับ โอ้โหมาเยอะเหลือเกิน อ่ารอบนี้คอมเมนต์กันได้เลยครับเปิดได้แล้วเป็นยังไงบ้างอ่าบางคนชอบนะโดยหน้าอนิเมะโดยการออกแบบตัวละครโอเคเลยครับเกมนี้ยังไงก็ได้ไม่ได้มีหลักสูตรตายตัวครับ แต่ถ้าเกิดเน้นมาแบกจริงจังเนี่ย โอ้โห คือเสียดายบุดด้ามากๆถ้าสมมติว่าบุดด้าเป็น ไหวพริบไม้เนี่ยมันก็น่าจะดีขึ้นมาได้มากกว่านี้ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นไหวพริบไม้แล้ว damage ทะลุนะผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับแล้วก็ตำแหน่งยืนโหแต่มันข้อเสียเยอะ ข้อเสียมันเยอะมากจริงๆนะครับ อ่ะเปิดแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอเพิ่ม rate ใจเย็นๆครับอ่ะใครมี Ranger ลองส่งเข้ามาเดี๋ยวคิวคลิปผมว่างเดี๋ยวผมจะยืมรีวิวนะ คือเดือนที่แล้วก็ไม่ว่างครับโหเดือนนี้ก็ไม่ว่างครับเดี๋ยวมีตัดกิจกรรมอีกอ่ะแถมไปอีกหนึ่งที มันจะไม่ออกตัวอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยผมไม่ถูกโฉลกกับการไม่เพิ่ม rate จริงๆทุก ไอ ดี เลยนะ ออกยากมากครับ ฉะนั้นเนี่ย เอาตามดวงครับเอออ่ะใครเข้าเกมเป็นตัวอะไรนั่งอะไรมาบอกกันนิดนึงนะอ่ะไม่เปิดหมดครับต้องกักเอาไว้ครับเดี๋ยวเปิดเกียร์หนึ่งรอบอ่ะเผื่อฟุกมาสักหนึ่งชิ้นนะ อ่ะเพราะว่าเกียร์นี่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลยเกียร์นี่ดวงล้วนๆจริงๆครับเพิ่ม rate ไม่เพิ่ม rate ครับเกียร์วัดดวงครับ อ่าเดือนนี้ใครต้องการยกระดับ ไอ ดี ก็เปิดเกียร์ได้นะเกียร์ถือว่าค่อนข้างดีอ่ะโอเคครับ อ่าสำหรับ ไอ ดี แบบนี้ แต่มันก็พอๆกับรองเท้า <laughs> เรียวหลาดเลยนะ สักชิ้นหนึ่งนะโคลาโบใช่ไหมมหาศึกคนชนเทพสอง ฮึบโอ้โห เน่า เละ ตุ้มเป๊ะครับ อ่ะเน้นย้ำอีกครั้งครับเพิ่ม rate นะครับก็ ถ้าเอาตามปกตินะมันจะเป็นสี่ทุ่มของคืนวันที่สามสิบกันยานะครับอีกหลายวันเลยทีเดียวนะเออฉะนั้นเดี๋ยวเราดูครับว่าตัวเกมจัดใจดีเพิ่ม rate ไหมแต่ว่าเดือนนี้มีกิจกรรมมาชดเชยนะวางแผนการเปิดให้ดีๆครับอ่าเพราะว่า อ่าบางคนอาจจะแบบไม่ชอบเพราะไม่เก่งอ่ะบางคนชอบเพราะว่าชอบหน้าโคโลโบหรือตัวแบบนี้พอจะโอเคนะครับอ่ะก็ได้เปิดกันได้ส่วนเกียร์นี่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่แล้วนะครับอ่ะซึ่งถ้ารูบี้หมดนะแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ เอ ซี เค เกม Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่ารับเติมเฉพาะ iOS เท่านั้นนะครับอ่ะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมมืออื่นด้วยอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ เอ ซี เค เกม Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะติดตามร้านค้าได้เลยนะเดี๋ยวมีโปรโมชั่นเข้ามานะครับก็รีบเติมได้เลยนะครับอ่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ